สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมอ่ะคลิปนี้ผมทำมาเพื่อนมาแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งครับ ก็คือ ผักสลัดขายที่ไหน แล้วก็อยากมีลูกค้าประจำเนี่ยทำยังไงแน่นอนครับมันเป็นโจทย์เหมือนว่าง่าย บางคนบอกอุ้ยยาก มาดูครับ ผมปลูกเองขายเองและผมไม่ได้ผ่านคนกลางนะครับ คนกลางหมายถึงว่าเราปลูกแล้วไปส่งแม่ค้า แล้วก็แม่ค้าไปขายต่อ แต่ผมจะขายตรงให้กับร้านอาหารให้กับโรงแรมเลย แล้วจะพามาดูครับว่าทำยังไง แล้วทำยังไงให้มันมีลูกค้าประจำหายังไง มาดูครับอ่านี่มาอยู่โรงหน้าบ้านครับ เริ่มโตแล้ว ช่วงนี้ก็ข้าวกำลังสวย เหมือนเดิมครับ Red Oak จะโตช้ากว่า Green Oak อีกแล้ว ช่วงนี้เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวที่สุดเลยมาเดี๋ยวพาไปดูทางนู้นดีกว่า ผักสลัดขายที่ไหน ถามกลับครับ ที่ไหนใช้ผักสลัด นั่นแหละครับ ลูกค้าเราอยู่นั่น ถ้าถามว่าที่ไหนใช้ แน่นอนครับ ร้านอาหาร ร้านซูชิ ร้านชาบู โรงแรม อืม เน้นๆครับ เขาใช้ ของผมเนี่ย ผมส่งร้านอาหารญี่ปุ่นกับโรงแรมห้าดาว เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า ผมไปหาลูกค้ากับลูกค้ามาหาผม ทำยังไง ตอนแรกที่ปลูก ผมก็เหมือนทุกคนนั่นแหละครับ ขายให้กับคนข้างๆ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆคนใดทำงานประจำอยู่ได้เปรียบนะครับ เพราะว่าโต๊ะข้างๆของเราหรือหัวหน้างานเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายที่เขามีแฟนเนี่ย แน่นอนครับ ทุกคนรักสุขภาพ เอาจุดนี้มาอ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดาของการขายครับ เราก็ชูจุดเด่นของเรา นี่ แบบนี้นะ อย่างนี้นะ เขาก็จะเริ่มซื้อไปลองไปชิม จากนั้นเราก็ขยับขยายปลูกเยอะ พอมันเยอะปุ๊บ คนข้างๆมันซื้อไม่ไหวแล้วเนี่ย เราก็ต้องหาที่เขาใช้บ่อย ผมไปติดต่อเองครับ ตอนแรกไปที่ร้านอาหาร ก็ติดต่อเอง เอาผักไปเลยครับ การคุยของผมคือผมจะถือผักไปเลย อย่างละถุง อย่างละถุงไปเนี่ย เราไม่รู้เลยครับ ตอนแรกว่าเขาใช้ผักแบบไหนบ้าง ถือไปเลย บอกว่าพี่ครับ ที่ร้านใช้ผักสลัดไหม พอดีผมทำผักสลัดนะครับ อืม แล้วก็คุยกับเขาว่า เออ ถ้าเขาบอกเขาใช้ พี่ใช้ตัวไหนบ้าง ใช้วันละ อย่างละ เท่าไหร่ครับ โดยประมาณ ถามเขาคุยกับเขา แล้วก็ตกลงเรื่องราคา ถ้าร้านนี้ไม่เอาบอกว่ามีลูกค้าแล้ว ก็ไม่เป็นไร หย่อนผักไว้ให้เขาเลย ผมให้ลองดูผักของผมครับ ผมไม่คิดตังค์ ถ้าพี่สนใจยังไง เอาเบอร์โทรผมเอาไว้ เผื่อวันไหนพี่ขาดเหลือก็โทรมาหาผมนะ ผมจะใช้วิธีการนี้ครับ มันจะง่าย จากนั้น ก็ ติดต่อคุยกันแลกเบอร์โทรแล้วก็ถามเขาเป็นยังไงผักของเราอะไรเงี้ยแต่อย่าเซาซีนะครับ ถ้าเราเป็นเขา โอ้ยนี่ภาษาบ้านผมเรียกไอ้นี่ร่ำไรเหลือเกินแม่งโทรมาบ่อยไม่เอาไว้หมั่นไส้ไม่ชอบคนแบบนี้ คนมีหลายแบบครับ เวลาดังนั้นเวลาเราหาลูกค้าเราก็ต้องหาดูหลายๆที่เผื่อได้เผื่อไม่ได้ ทีนี้ อย่างที่ผมส่งเมื่อก่อนผมส่งร้านซูชิด้วยครับร้านซูชิจะใช้แค่ Red Oak กับ Green Oak แค่นั้น อันนี้จะง่ายครับสำหรับเพื่อนๆที่ส่งร้านซูชิแต่ว่าร้านซูชิที่ผมส่งเนี่ย เขาใช้วันละอย่างละแค่หนึ่งโลผมก็เลย บอกเขาว่าพี่ครับผมไม่คุ้มไปส่งจริงๆเพราะว่า ผมเข้าเมืองอ่ะไปกลับมันก็สามสิบกว่าโลนะถ้าผมส่งแค่สองกิโล มันก็ไม่ไหวแต่ถ้าให้เขาสั่งครั้งละอย่างละสองโล เขาก็ไม่มีที่เก็บผักเอาไว้อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ครับไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันถ้ามันข้อตกลงไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไร เราก็ ไม่ได้โทษเขาเขาก็ไม่ได้โทษเราเพราะว่าทุกอย่างมันต้องมีปัจจัยเนาะ อย่างร้านอาหารญี่ปุ่นที่ผมส่งปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวผมยังไม่คุยกับเจ้าของร้านเลยผมส่งมานานตั้งแต่ ตั้งแต่เขาเปิดสาขาที่บุรีรัมย์เนี่ยเดี๋ยวผมขอไปคุยกับเจ้าของเขาหน่อยเดี๋ยวขอทำวิดีโอไปส่งที่ ที่ร้านเขายังไม่กล้าขอยังไม่กล้าทำวิดีโอเลยยังไม่ได้ขอเขาแต่โรงแรมห้าดาวเนี่ยขอเขาเขาก็เอาเลยเอาตามสบายเลย แต่ว่าที่ร้านยังไม่คุยกันเลยบอกว่าเป็นร้านใหญ่มากครับผมบอกเลยทุกคนทั่วประเทศรู้จักแน่นอนเนี่ยเพราะมีสาขาเกือบทั่วประเทศเลยดังครับเพราะว่าเป็นรายการที่ผมชอบดูเลยเป็นรายการเชฟกระทะเหล็ก ส่งที่สาขาจังหวัดบ้านผม ต่อมาทำยังไงให้เขามาหาเรา ของผมโรงแรมห้าดาวเนี่ย มาหา จริงๆเนี่ยผมบอกเลยครับว่าเวลาทำผัก ส่งร้านอาหารญี่ปุ่นกับส่งโรงแรมห้าดาวเนี่ย โรงแรมห้าดาวผมบอกเลยนะครับถ้าพูดภาษาเราก็คือ เขาเลือก ของที่ไปอยู่ในโรงแรมเขาเนี่ยเขาเลือกแบบละเอียดจัดสรรแบบดีมากเลยนะครับ ถ้าเราพูดภาษาเราคือเขาเรื่องมากจริงเขาไม่ได้เรื่องมากครับ เขาหาของที่ดีเนี่ยเอาไปให้ลูกค้าเขา อุ้ยจะเลือกเลือกเลยครับเพื่อนๆจะดูดูคลิปผมบ่อยๆเมื่อก่อนจะสังเกตโรงเรียนผมทำง่ายๆแบบ ยังไงก็ได้แต่หลังๆมาเนี่ยเรื่องสุขลักษณะเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรต่างๆผมจะเริ่มเนียบแล้ว เพราะว่านอกจากจะส่งผักให้เขาบ่อยแล้วเนี่ยประจำแล้วเนี่ย เขาก็ยังมาหาเราบ่อยๆด้วยครับ การที่เขามาหาเราบ่อยๆเนี่ย สำหรับผมผมมองว่ามันกดดันนะเพราะว่าเขามาเนี่ยเขามาดูเออผักเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ช่วงนั้นอย่างนั้นอย่างนี้แต่สิ่งหนึ่งก็คือเวลาผมส่งผัก ถึงผักผมจะยืดผักผมจะขี้เหร่เขาไม่เคยบ่นเขาไม่เคยว่าไม่เคยมีอะไรกลับมาเพราะเขาคิดว่า ผมทำดีที่สุดแล้วแล้วก็ในช่วงนั้นอย่างช่วงนี้ผักยืด ผักยืดก็เป็นเรื่องปกติเพราะมันไม่มีแดด เชฟรู้ครับว่าผักช่วงเนี้ยแต่ละฤดูเนี่ยเป็นยังไง เราแค่ทำให้สุดฝีมือของเราให้เขาเนี่ยยืดไม่ยืด ผมก็ส่งทั้งยืดนี่แหละ เพราะเขาไม่ได้ตัดลำต้นทำเขาก็เอาใบเนี่ยฮะใบใหญ่ก็ไปรองจานใบเล็กก็ไปทำอย่างอื่นเขาเก่งอยู่แล้ว เขาที่สุดอยู่แล้ว เราก็แค่ทำให้เขา วิธีการที่ผมทำให้เขามาหาผมก็คือผมผมเล่นโซเชียล ผมทำ YouTube ผมโพสต์ใน Facebook หลังๆผมไม่ค่อยโพสต์หรอกครับ ถ้าใครเป็นเพื่อนผมใน Facebook หลายคนอยู่ครับที่ดูคลิปผม ผมไม่ค่อยโพสต์ ผมโพสต์ก็เรื่องอะไรขายมะพร้าวอะไรพวกนี้ของผมนั่นแหละ แต่ว่าขายผักผมไม่ค่อยโพสต์หรอก เพราะว่าผมไม่อยากหาเรื่องปวดหัวเข้าตัว เพราะว่าโพสต์ไปเดี๋ยวมันก็ต้องขายแล้วมันกระทบกับลูกค้าประจำ เพราะการมีลูกค้าประจำเนี่ย เออ ขอเล่าให้จบก่อน ที่เขามาหา เขาก็อาจจะเห็นอย่างผม อย่างสมมุติผมอยู่บุรีรัมย์เนาะ ก็จะมีกลุ่มขายอาหาร อย่างกลุ่มบุรีรัมย์อร่อยบอกต่ออย่างนี้ ทุกที่ครับ อำเภอทุกอำเภอมีหมด ทุกชุมชนมีหมด เข้าไปอยู่ในนั้นเลยครับ เข้าไปเพื่อที่จะขายสินค้าเรา ผมอยู่ห้วยราชนี่ไกลนะครับ เมื่อก่อนผมยังไปโพสต์ขายในกลุ่มขายของอำเภอลำปลายมาศซึ่งมันต้องข้ามอำเภอเมืองไปอีกอะ่ะ ไกลแต่ว่าถ้าไปขายที่ไอของโพสต์ลำปลายมาศเนี่ยโอ้ขายดีครับ ก็ครั้งหนึ่งก็สามสิบโลนี่ได้เลยนะครับ สบายๆเลยเวลาโพสต์แต่เราต้องขยันส่ง แต่ผม <laughs> ส่งบ่อยๆงั้นก็ไม่ไหวบางที มันสู้การมีลูกค้าประจำไม่ได้ แต่นั่นคือก้าวแรกที่เราทำนะเราโพสต์บ่อยๆเขาก็จะเห็นพอเขาเห็นเขาก็จะเข้ามาดู แล้วก็ที่สำคัญครับ สวนของเราก็ปักหมุดหน่อยอย่างใครอยากเห็นสวนผมก็พิมพ์คำว่าสวนกิตติธรา มันก็จะขึ้นใน Google Map เพื่อนๆจะอยู่มุมใดของโลกก็ตามพิมพ์ไปปุ๊บมันก็จะขึ้นเส้นทางพาเพื่อนมาเอง แค่นั้นเลยครับ คนมาบ่อยไหมที่สวนอุ้ยบ่อยครับอ่ะให้ดูทางแล้วกัน ดูว่าเหมือนทางหนูเดินเนี่ยสึกหมดแล้ว ใครๆมาก็ชอบโรงใหม่นี่บอกอุ้ยสวยจังเลยพี่แต่สำหรับผมมันสวยตรงไหนวะเราทำให้แต่ได้มีผักขายเออแต่เขาชมเราก็ดีใจครับดีใจ อืมอ่ะทีนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับการมีลูกค้าประจำเคล็ดลับการมีลูกค้าประจำนะครับ ไม่ใช่รู้จักกันหรอก ผมไม่รู้จักหรอกครับ เจ้าของร้านอาหาร ผมไม่รู้จักเชฟมาตั้งแต่เกิดหรอกครับ ผมไม่ได้รู้จักเจ้าของโรงแรมเพื่อนผมไม่ได้ทำงานในโรงแรมเลย ไม่รู้จักกันทั้งสิ้น ทุกอย่างทำให้เรารู้จักกันก็เพราะว่า วัตถุประสงค์ครับ เราอยากขายเขาอยากซื้อ แต่ทีเนี้ยพอเราขายของไปแล้วเนี่ยทำไงเขาซื้อซ้ำอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ คุณภาพ คุณภาพต้องได้ คุณภาพได้แล้วไม่พอนะครับ ต้องมีของสำคัญมากเลยครับ เราต้องแพลนให้เป็นนะครับว่า ร้านอาหารเนี่ย ใช้อะไรมั่ง ครั้งละอย่างละเท่าไหร่ สัปดาห์ละกี่โลอ่ะสมมติหนึ่งร้านที่ผมส่ง เอาสามอย่าง Red Oak Green Oak Finlay ครั้งละอย่างละหกโล สัปดาห์ละสองถึงสามครั้ง อันนี้ผมต้อง plan แล้วว่า ไอ้สามตัวเนี่ย ผมต้องเพาะครั้งละซอง ซองยี่ห้าบาทของผมนี่แหละ ครั้งละหนึ่งซอง แล้วผมก็เพาะสี่วันครั้ง อืม เพื่อให้มันทันต่อความต้องการของร้านนี้ อีกร้านหนึ่งเอ้ย อีกโรงแรมหนึ่ง Red Oak Green Oak Finlay Green Cos เออ มันมี Green Cos เข้ามา แต่ใช้ไม่เยอะ cos ใช้ครั้งละหนึ่งโล ก็กะเลยครับ หนึ่งถึงสองโลสำหรับ Green Cos เนี่ย สัปดาห์หนึ่งสองลัง สัปดาห์หนึ่งสี่ลัง แค่นั้นนะครับ ปลูกไปเลย ไม่ยาก แต่ที่มันยากก็คือ เนี่ยเจ้าของโรงแรมขอมาหนุ่มทำนี่พี่หน่อย พี่อยากได้ butterhead ไว้กินเอง พี่ครับ butterhead ช่วงนี้อาจไม่สวยอาจไม่ห่อนะครับ แดดไม่พอ มันจะมาไม่ค่อยห่อเท่าไหร่ ไม่เป็นไรทำมาให้แต่มีใบพี่ใช้หมดพี่กิน โอเคผมทำให้ มันก็เลยเป็นแบบนี้ฮะ มีไม่กี่คนหรอกครับ ที่เป็นคนอย่างผมคือเวลาเข้าไปร้านอาหารไปโรงแรมเนี่ย เชฟชวนไปคุยข้างใน ไปพูดคุยไปแลกเปลี่ยนทำอันนี้ให้พี่หน่อยทำอันนั้นให้พี่หน่อยผมก็เร็วนะปากได้ครับ บางทีไม่ไม่รู้จักหรอกมันคืออะไร ก็มาศึกษาเอาเองก็ทำโรงเรือนเพิ่มแล้วครับ ก็จะทำให้เขา ในส่วนตรงนี้สรุปให้ฟังหลังจากโม้มานาน การจะมีลูกค้าประจำเนี่ย เราต้องหาลูกค้าให้เป็น ไม่ใช่ว่าเราปลูกเป็นอย่างเดียวนะครับ ต้องขายเป็นด้วย ช่องทางการขายเยอะแยะครับ อยู่กลางทุ่งอย่างผมมาวางขายหน้าสวนมีใครซื้อหรอครับ ชาวบ้านบ้านผมบอกตรงเลยไม่ซื้อ เขาไม่กินหรอกผักสลัด ภาษาบ้านผมเขาพูดอีสานล่างมันคือคลายเตื้อ ก็คือปลวผิดสำแรงแค่นั้นนะครับ กินไปเดี๋ยวผิดอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้เรื่องมาก เราก็ต้องไปหาร้านอาหาร หาคนที่เขากินคนคนที่เขาใช้คนที่เขาซื้อแค่นั้นเลยครับ มันไม่ได้ยากหรอก ก็ไปหาดูเอา แล้วทีนี้การจะมีลูกค้าประจำเนี่ย คือเราต้องมีผักให้เขาตลอดทุกปีทั้งฤดู ราคาเขาไม่เกี่ยงครับ ผมบอกเลย ทุกร้านที่ผมส่งไม่ได้สนเรื่องราคานะครับ เพราะมันเป็นแบบราคาผักถ้าเทียบกับวัตถุดิบอื่นๆเนี่ย มันขี้เล็บเขาเลยนะครับ ว่าจะเป็นหนึ่งร้อยร้อยยี่สิบบาทไอ้พวกเนี้ยร้อยสามสิบร้อยสี่สิบมันอาจจะต่างกันเขาไม่ได้สนใจหรอกนะครับ ถ้าเราไปขายตัดราคาอย่างที่มีอย่างผมสมมุตินะ ผมขายร้อยยี่สิบอีกคนไปให้ร้อยเราคิดว่าให้ขายขายเราขายถูกกว่าเขาต้องซื้อ ไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปครับ เพราะว่าเขาดูที่คุณภาพมากกว่าอ่ะแค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนส่งลูกไปโรงเรียนก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ